สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะสอนก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับการที่เราจะสร้างเพจนะคะสำหรับมือใหม่จริงๆเลยค่ะตั้งแต่คนที่ไม่เคยมีเพจเลยและอยากที่จะสร้างเพจวันนี้สอนจะมาบอกวิธีการสร้างเพจแบบง่ายๆกันค่ะ อันดับแรกนะคะให้เราไปที่หน้า Facebook ของเราค่ะแล้วก็เห็นปุ่มด้านขวามือข้างล่างไหมคะขีด3ขีดให้เรากดลงไปค่ะจะเจอหน้านี้นะคะ พอเราเจอหน้านี้ให้เรากดไปที่เพจของคุณค่ะ พอเรามาที่กดไปที่เพจแล้วนะคะ ซ้ายมือด้านบนค่ะมันจะมีคำว่าสร้างให้เรากดคำว่าสร้างค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเริ่มต้นการใช้งานค่ะกดปุ่มเริ่มต้นการใช้งานหลังจากนั้นนะคะให้เราเลือกหมวดหมู่ค่ะว่าเราจะใช้หมวดหมู่อะไรเพจเราจะเป็นหมวดอะไรสอนยกตัวอย่างเป็นสินค้าและบริการนะคะแล้วกดถัดไปค่ะหลังจากนั้นให้เราสร้างชื่อเพจค่ะเอาชื่ออะไรก็ได้ที่มันโดนใจนะคะสอนขอยกตัวอย่างเป็นขายของออนไลน์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะกดคำว่าเสร็จค่ะ หลังจากนั้นกดถัดไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะถ้าใครมีเว็บไซต์ก็สามารถใส่เว็บไซต์ได้แต่ถ้าใครไม่มีล่างด้านซ้ายมือนะคะให้กดฉันไม่มีเว็บไซต์แล้วก็กดถัดไปค่ะหลังจากนั้นนะคะให้เรานะคะสามารถที่จะอัปโหลดรูปได้ค่ะให้เรากดไปที่อัปโหลดรูปค่ะเลือกรูปอะไรก็ได้นะคะของเราค่ะเป็นภาพหน้าปกนะคะ แล้วก็กดถัดไปหลังจากนั้นเลือกรูปโปรไฟล์รูปอะไรก็ได้ค่ะของเราแล้วก็กดใช่ค่ะกดถัดไปค่ะจากนั้นก็เรียบร้อยค่ะ แค่นี้นะคะเราก็สามารถที่จะมีเว็บไซต์หรือมีเพจเป็นของเราเองนะคะกดถัดไปเลยค่ะ ต่อมานะคะเราสามารถที่จะเชิญเพื่อนได้เลยค่ะที่อยู่ใน Facebook ของเราเรากดเชิญเพื่อนค่ะ ปุ่มนี้นะคะ หลังจากนั้นที่เรากดเชิญเพื่อนมันจะขึ้นหน้าแบบนี้นะคะให้เรากดเลือกทั้งหมดได้เลยค่ะเราไม่ต้องไปกดทีละคนนะคะทีเดียวเลยค่ะกดเลือกทั้งหมดมันก็จะเป็นแบบนี้ส่งคำเชิญค่ะก็กดเลยค่ะทีเดียวค่ะหลังจากนั้นก็จะมีคนมากดไลค์เพจของเรานะคะ ทีนี้นะคะมันจะมีคำว่าเพิ่มปุ่มค่ะตรงนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะให้เรากดคำว่าเพิ่มปุ่มค่ะ มันก็จะมีปุ่มให้เราเลือกหลาย แบบเลยค่ะว่าเราจะให้ลูกค้านะคะหรือว่าคนที่เข้ามาในเพจเรากดอะไรทีนี้สอนอยากให้ทุกคนนะคะส่งไปกดไปที่ส่งข้อความค่ะเพราะว่าคนที่เข้ามาที่เพจเราอยากจะสอบถามข้อมูลเขาสามารถที่จะกดปุ่มนี้แล้วมาที่ข้อความของเราได้เลยค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะหน้าจอของเราก็จะเป็นส่งข้อความแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เพจของเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะโพสต์ยังไงเนาะให้เป็นเหมือนมืออาชีพ ไม่ยากเลยค่ะ เรากดลงขึ้นมาข้างบนเรื่อยๆนะคะ มันจะมีคำว่ารูปภาพสร้างสตอรี่ เรากดคำว่ารูปภาพได้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นการโพสต์ Facebook หรือโพสต์เพจเหมือน Facebook เลยค่ะเห็นไหมคะ หน้าตาเหมือน Facebook ของเราเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเลือกกดรูปภาพและวิดีโอค่ะ มันก็จะขึ้นหน้ากล้องหรือว่ารูปภาพของเราเนี่ยค่ะ เราก็กดไปที่รูปใดรูปหนึ่ง แล้วก็เขียนแคปชั่นปกติได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็กดแชร์ค่ะ กดลงไปเลยนะคะ ทำตามสอนไปทีละขั้นตอนนะคะ กดฟีดข่าว หลังจากนั้นมันก็โพสต์หน้า Facebook เราแล้วค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใครนะคะที่สร้างเพจแล้ว แล้วก็อาจจะยังไม่เข้าใจสามารถดูคลิปนี้นะคะ ย้อนกลับมาดูซ้ำไปซ้ำมาได้ค่ะ ใครที่ยังไม่เข้าใจสามารถทักสอนเข้ามาโดยตรงส่วนตัวได้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ